จี้เข้าไปสุภชัยเอาครับได้เปิดด้วยสายเข้ามาลูกนี้ได้มงหนึ่งศูนย์โอ้โหสุภโชคสารชาติครับทำประตูให้กับทีมชาติไทยขึ้นนำนาทีที่ยี่สิบแล้ว
ครับทำกันสวยมากครับแล้วจังหวะจบสกอร์ดีเฉียบคมเลยครับสุภโชค
ติวัฒน์ มาเท้าซ้ายแล้วซัดโอ้โหข้ามคานครับโอ้โห เอาละครับไทยยังอยู่ในเกมครับยังนำอยู่หนึ่งศูนย์โอ้โหยิงข้ามคานแบบไม่ต้อง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผมบอยสังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ คลิปนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ หลังจากที่ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทีมชาติไทย ลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โซนเอเชียนะครับผมกับทีมชาติจีนเนาะ ก็ ก็ผล สกอร์ก็ออกมาเท่าที่ทุกคนได้ทราบกันหมดแล้วนะครับ ก็คือเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม อ่ะเรามาว่ากันด้วยเรื่องผลงานของทีมเนาะ ซึ่ง ขอออกตัวก่อนนะครับว่า ผม ไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์นะครับเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นแค่คนดูฟุตบอลเนาะเป็นตลกที่ชื่นชอบฟุตบอลแค่นั้นเองนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามา รับชมคลิปนะครับผม แล้วก็กด Subscribe เพิ่มเติมให้กับบอยซังนะครับ ก็บรรยากาศในสนามนะครับ เมื่อวานก็ ค่อนข้างจะ โอ้โหคึกคืนเลยเนาะเพราะว่า แฟนบอลทางเจ้าภาพนะครับ เจ้าบ้านนะครับ จีนก็เต็มสนามเลยนะครับ แล้วก็ แฟนบอลของทีมชาติไทยนะครับ ตอนแรกจะได้สิทธิ์เยอะกว่านั้นนะครับ แต่ ด้วยความที่เป็นเจ้าภาพเนาะ ก็ให้สิทธิ์ที่แฟนบอลไทยเข้าไปแค่ หลักร้อยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ผลงานนักเตะนะครับ ตามที่ทุกคน นะครับ ได้รับชมนะครับ ทุกคนก็ ในฐานะแฟนบอลเนาะก็มีความคาดหวังนะครับว่า เราจะชนะทีมชาติจีนเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าทีมชาติจีนนี่คืออันดับแรงกิ้งนะครับอันดับโลกของเขาอยู่อันดับที่แปดสิบแปดเนาะส่วนไทยอยู่อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็จะต่างกันนะครับประมาณยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้แหละ นะทุกคนก็พอดีผลงาน ในสนามนะครับก็ได้นักเตะมาครบทีมนะครับ ก็ เราจะมาคุยถึงเรื่องของเอ่อ การแข่งขันเนาะเพราะว่าเท่าที่ผมได้นั่งดูนะครับ ถ้าคนนั่งดูแบบแฟนบอลกับคนที่เป็นนักฟุตบอลนะครับ ดูหรือว่าโค้ช อดีตนักฟุตบอลทีมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนั่งดูฟุตบอลก็ เขาก็จะวิเคราะห์เกมเนาะถามว่าเสียดายไหมนะครับทุกคนก็แฟนบอลก็ถามว่าเสียดายนั่นแหละนะครับ แต่ มองกลับกันว่าถ้าเกิดเราไม่มีคะแนนเลยนะครับเราก็จะตกรอบทันทีนะครับโดยที่นัดหน้าก็ไม่มีผลอะไรนะฮะ นัดหน้าเราเจอสิงคโปร์แต่ว่าเราก็จะ เอ่อยังมี โอกาสเข้ารอบอยู่เนาะไม่ใช่ว่าปิดประตู เลยนะครับเพราะว่า เราก็หวังว่า นัดหน้าจีนไปเยือนเกาหลีนะครับคิดว่าก็ คิดว่า เกาหลีน่าจะ เอาเอาชนะจีนได้นะครับก็หวังว่าเป็นให้เป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่า เอ่อเท่าที่ดูจากโค้ชส่งนักเตะลงนะครับสิบเอ็ดตัวจริงนะฮะก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ อืม ก็ บางคนนะครับคาดหวังว่าอยากเห็นเจหรืออยากเห็นมุ้ยนะฮะ ชนาธิปสงกสินนะครับธีรศิลป์แดงดา ลงสนามนะครับแต่เมื่อคืนนี้โค้ชเอ่อ อิชิอินะครับมาซาทาดะอิชิอินะครับไม่ได้ส่งลงนะครับผมตั้งแต่ ครึ่งหลังมาเลยนะฮะ ก็ เป็นการลุ้นนะครับ เป็นการลุ้นของของโค้ชเนาะว่าจะส่งลงมาไหมอะไรยังไงเงี้ย ก็สรุปก็คือไม่ได้ส่งลงนะครับก็ พอดี เปลี่ยนตัวด้วยเนาะก็จังหวะ ขึ้นนำของ ทีมชาติไทยนะครับขึ้นนำก่อนนะ จาก สุภโชคนะครับ สุภโชคสารชาติ นักเตะจากเจลีกนะครับซัปโปโรนะครับผม ก็มงเข้าไปนะครับตอร์ปิโดเลยลูกนี้นะฮะจากการเปิดของ สุภชัยใจเด็ดนะครับผม ก็ ถือว่า เปิดหัวขึ้นมาก็ ประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็ได้ประตูนำนะ หลังจากนั้นเราก็โดน จุดโทษนะจากการแฮนด์บอลของกฤษดากาแมนนะครับ ออพอดีนักเตะ จีนผิวคล้ำเนาะ อืม ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นนะในโลกนี้เนาะ นักเตะจีนผิวดำขนาด นั้นเนาะก็ สังหาร จุดโทษนะครับ แต่สังหารไม่สำเร็จนะครับเตะ ข้ามคานเหินขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับก็ทำให้ไทยยังอยู่ในเกมนะแต่ว่า เอ่ ไทยก็มีโอกาสยิงเยอะนะจาก สุพนัทเหมือนตานะครับ อืมนักเตะ เอ่อจาก ลูเวนนะครับ ยิง ชนเสา สารัชอยู่เย็นยิงชนคาน เออสุพนัทเหมือนตายิงเฉียดไปเฉียดมา หืมน่าเข้าเนาะทุกคน ใจหายแวบเนี่ย คือถ้าเกมนะถ้าเมื่อคืนนะสมมุติเกมไทยเป็น สองศูนย์ สามศูนย์ อะไรเงี้ยนะจากที่ลูกที่มันเฉียวไปเฉียวมานะ สมมุติว่าเปลี่ยนจากตรงนั้นมาเป็นสกอร์นะครับ ผมว่าไทยไม่มีเสมอนะ ผมพูดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าไทยไม่แพ้นะ แต่ว่าจะเสมอหรือชนะนั้นอีกเรื่องนึงแต่ว่าเมื่อคืน เอ่อมันเฉียดเฉียดไปเฉียดมาไงทุกคนก็เลย เอ่อเกมพอดี ผู้รักษาประตูก็เจ็บอีกนะครับ ปฏิวัติคำไหมเจ็บก็เลยเปลี่ยนสรานนท์มันลงมานะครับ แล้วจังหวะนั้นพอดีนะ ลงมาแล้วก็เปลี่ยน เอ่อ สุภชัยใจเด็ดออกนะ อืม พอดีจังหวะ เขาได้ฟรีคิกเนาะ กะจะ ดึงเวลาได้บ้าง โอ้โหลูกนั้น เขาเปิดเข้ามานะมันก็ จังหวะเหมาะเจาะนะก็ว่ากันไม่ได้นะก็เป็นเกมกีฬาเนาะเขาก็ ถามว่า บางคนคาดหวังว่าจะไทยจะไปบุกชนะอะไรแบบง่ายๆอะไรแบบ คือซึ่ง ในความเป็นจริงผมก็ดูฟุตบอลมานมนมนานเนาะผมก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ ไม่ได้คิดแบบว่าเออถ้ามันเป็นเกรดที่ต่ำกว่าเราอย่างเงี้ย แรงกิ้งฟีฟ่า ต่ำกว่าเราหรือว่าสูสีเราอะไรเงี้ยเอออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ทีมชาติจีนแรงกิ้งเขาก็อันดับโลกเขาสูงกว่าเราเนาะ อืมแต่ถามว่า จะให้เราไป โอ้โหยิงถล่มทลายหรือไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ บางคนก็ไปคาดหวังแบบนั้นเนาะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ คือผลเสมอนะครับในเกมนะครับ อย่างที่ ทุกคนได้เห็นนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ไม่ได้เสียหายนะครับแต่ถามว่า เสียดายไหมนะครับก็คือเสียดายเนาะ คำว่าเสียดายแต่ไม่เสียหายเพราะฉะนั้น นะครับหลังจากเกม ที่เตะกับทีมชาติจีนแล้วนะครับก็ เราก็นักเตะทีมชาติไทยก็จะเดินทางมาถึง บ่ายโมงนะอีกวันหนึ่งนะ แล้วก็มาถึงก็น่าจะแบบเตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรทุกอย่างนะครับอย่างที่โค้ชอิชิบอกว่า นัดหน้าที่เจอกับสิงคโปร์นะเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ ว่า เเราจะ เอ่อได้เข้ารอบต่อไปไหมอะไรยังไงก็มันก็มีมีผล นะครับ ทั้งทีมชาติไทยและทีมชาติจีนนะฮะยังยังยังไม่ได้ เอ่อปิดประตู แพ้เลยนะครับปิดประตูตกรอบเลยนะครับยังไม่ใช่นะครับ จีนเมื่อวานเนี่ย จีนเขาก็หวังจะชนะเราจริงๆนะ อืมความ ความหมายของเขานั้นก็คือถ้าชนะเราเขาเข้ารอบไปเลยไงคือ เขาก็เขาไม่ได้ว่าเล่น เพื่อเสมอนะครับทุกคนไม่ได้มาหวังเสมอนะเขาก็หวังชนะเลยแหละนะครับถ้าเขาชนะปุ๊บเขาก็เข้ารอบไปเลยนะครับซึ่งเราก็ถ้าแพ้เราก็ตกไปเลยนะครับคะแนนก็จะไม่ นะไม่ไม่ไม่ทันนะครับแต่ว่าพอนี้พอมันเสมอปุ๊บเขาก็ ผมดูจาก เอ่อแล้วดูจากสายสายตานะครับ แววตาของนักเตะจีนหรือว่าทีมงานแล้วก็เขาเขาก็ผิดหวังนะครับว่า ทำไมไม่ชนะอะไรเงี้ยเขาก็เหนื่อยนะเขาลึกๆนะครับต้องไปเยือนเกาหลีใต้นะครับซึ่ง เกาหลีใต้ก็รู้อยู่แล้วนะครับระดับโลก นะครับ เขาก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าผลงานหรืออะไรมันจะออกมาเป็นยังไงคาดว่าเกาหลีใต้ก็น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับหลังจากที่เมื่อคืนเกาหลีใต้ก็ บุกไปถล่มสิงคโปร์มาเจ็ดประตูต่อศูนย์เนาะทุกคนก็ผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเนาะอืม ก็ นั่นแหละตามอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามชมนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยกันต่อนะครับวันอังคารนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับวันที่สิบเอ็ดเนาะ อืม หนึ่งหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปเชียร์นะครับหรือว่าท่านใดที่ไม่มีโอกาสไปสนามนะครับก็เชียร์กันอยู่หน้าจอทีวีเนาะมาให้กำลังใจนะครับดูว่าทีมชาติไทยจะ ทำผลงานได้ ขนาดไหนนะครับถ้า ยิงเยอะๆนะครับแล้วลุ้นให้จีนแพ้สิงคโปร์นะครับเราก็ มีโอกาสเข้ารอบสิบแปดทีมนะครับ ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะผมรู้สึก ได้แบบนั้นนะฮะแต่อย่าให้จีนเสมอเกาหลีนะผมกลัวแบบ <laughs> จีนไปอุดเงี้ยแต่ถ้า เจาะได้ก็เรียบร้อยนะ อืมสมมติว่า เกาหลีเจาะได้เนี่ยจีนก็จะเปิดหน้าสู้เลยเผลอๆโดนสวนกลับอีก โอเคขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บอยสั่งโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับ ตลกชอบดูบอลนะครับผมเอาไว้คลิปหน้านะครับพบกันใหม่นะครับผมคลิปนี้มีเงินใช้ สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ